Import Range นะครับ Import Range เนี่ยเป็นสูตรที่ทำให้เราเนี่ยสามารถดึงข้อมูลข้ามชีทได้เลย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรกับมันอีกแล้วนะครับ เนื้อหาของในวันนี้นะครับคือสูตร Import Range นะครับ Import Range เนี่ยเป็นสูตรที่ทำให้เราเนี่ยสามารถดึงข้อมูลข้ามชีทได้เลย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรกับมันอีกแล้วนะครับ ทุกครั้งที่เราเปิดชีทใหม่ขึ้นมาเนี่ยข้อมูลจะถูกดึงมาจากอีกชีทหนึ่งอัตโนมัตินะครับ โดยในวันนี้เนี่ยเราจะเข้าตัวอย่างกันเลยอย่างที่เรามาดูกันในวันนี้นะครับ
ตัวอย่างครับ
เราจะมีชีทอยู่สองชีทนะครับ ยกตัวอย่างเช่นชีทแรกเนี่ยจะเป็นชีทฐานข้อมูลนักเรียนนะครับ ที่ระบุว่ามีนักเรียนรหัสประจำตัวนี้นะครับ ชื่อนามสกุลนี้นะครับ อยู่ห้องเรียนหมายเลขอะไรนะครับ คิดภาพออกไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลที่จะต้อง VLOOKUP ดึงข้อมูลห้องเรียนของนักเรียนคนนี้เนี่ยหลายๆชีทเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์นะครับ ตัวห้องเรียนของเขาเนี่ยบ่อยๆ ใช้วิธีการ VLOOKUP เลย ตัวอย่างชีทที่เราจะดูในวันนี้นะครับ ชีทแรกเนี่ยจะเป็นชีทของฐานข้อมูลนักเรียน สังเกตนะครับ เราจะมีรหัสประจำตัวนักเรียนนะครับ ชื่อสกุลรวมถึงห้องเรียนนะครับ โดยห้องเรียนเนี่ยจะเป็นอะไรที่นักเรียนเขาจะย้ายห้องทุกปีจริงไหมครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะต้อง VLOOKUP ทำข้อมูลว่านักเรียนคนนี้อยู่ห้องไหนเนี่ย แล้วเราจะต้องมานั่งอัปเดตฐานข้อมูลตลอดเวลาทุกชีตว่าตอนนี้เขาอยู่ห้องไหนเนี่ย มันก็เป็นเรื่องน่าปวดหัวจริงไหมครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดว่าเวลาเราอัปเดตชีตชีตนี้ชีตเดียวเนี่ย ทุกชีตที่มีการใช้ ห้องเรียนของนักเรียนเนี่ยจะโดนอัปเดตไปด้วยอัตโนมัติเลยนะครับ โดยในตัวอย่างวันนี้เนี่ยนี่คือชีตแรกที่เป็นฐานข้อมูลนักเรียนนะครับ ชีตนี้จะเป็นชีตที่กรอกจาก Google Form แล้วก็มีการอัปเดตทุกปีนะครับ แต่ชีตที่สองเนี่ยคือชีตที่เราจะต้องทำการดึงข้อมูลมาเพื่อไป VLOOKUP ต่างๆนะครับ โดยสูตรที่เราจะใช้วันนี้นะครับ คือสูตร Import Range วิธีการเรียกสูตรมานะครับ ก็คือเราพิมพ์เท่ากับนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า import เห็นไหมครับ เวลาเราพิมพ์คำว่า import เนี่ยมันจะมีสูตรขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ หนึ่งในสูตรนั้นคือสูตร import range นะครับ import range เนี่ยถ้าเกิดว่าใครจำสูตรไม่แม่นนะครับ เทคนิคการใช้ Google Sheet ที่ดีอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะมีการ ไกด์สูตรให้เราเสมอนะครับ โดยที่มุมซ้ายนะครับของสูตรจะมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยกับกล่องสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเรากดออกมาเนี่ยเขาจะเป็นการไกด์ให้นะครับ ว่าสูตรนี้ใช้ยังไง ในกรณีนี้เนี่ยจะมีส่วนประกอบอยู่สองตัวนะครับ อันแรกก็คือลิงก์ของชีตที่เราต้องการจะไปดึง กับอีกตัวนึงก็คือ range หรือว่าช่องช่วงของข้อมูลที่เราจะต้องทำการดึงมานะครับ โดยในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูกันเลยนะครับ อันแรกเนี่ยอันนี้จะเป็นชีตของนักเรียนใช่ไหมครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นลิงก์ของเขาทั้งหมดนะครับ เราสามารถ Copy ทั้งหมด แล้วก็มาแปะในนี้ได้เลย เพียงแต่ว่าขั้นตอนการแปะเนี่ยเพื่อนๆจะต้องใส่เครื่องหมายฟันหนูอย่างนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นคำพูดเห็นไหมครับ แล้วจากนั้นเนี่ยแปะลิงก์ลงไปแล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายฟันหนูนะครับ จากนั้นเนี่ยเราใส่คอมมาอ่ะสังเกตที่สูตรไหมครับ สูตรจะเปลี่ยนไฮไลท์ไปที่ range string แล้วนะครับ แปลว่าเราเนี่ยได้ใส่ส่วนแรกเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นส่วนที่สองนะครับ คือ range ส่วนประกอบของ range เนี่ยจะมี สอง อย่างนะครับ อันแรกคือชื่อชีต อันที่ สอง คือช่วงของคอลัมน์ แล้วก็ช่วงของแถว สังเกตจากตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเนี่ยจะใช้ชีตที่ชื่อว่า World Cup ตามด้วยเครื่องหมายตกใจนะครับ ตัวนี้เป็นตัวคั่น ความหมายก็คือว่าชีตเราชื่อ World Cup Range คือตั้งแต่คอลัมน์ A row หนึ่ง ไปจนถึงคอลัมน์ D row ยี่สิบเอ็ด นะครับ อย่างกรณีของเรานะครับ ของเราเนี่ยจะเป็นชีตชื่อชีตหนึ่งนะครับ เราก็พิมพ์ไปได้เลยว่าชีตหนึ่งนะครับ ตามด้วยเครื่องหมายตกใจนะครับผม จากนั้นเนี่ยเราต้องการดึงข้อมูลช่วงไหนนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยสมมุติว่าเราดึงแค่ สิบเอ็ด แถวนะครับ เราก็เริ่มต้นจาก เอ หนึ่ง ได้เลยเห็นไหมครับ ตรงนี้คือ เอ หนึ่ง ต่อด้วยไปจนถึง ดี สิบเอ็ด นะครับ ในกรณีที่เราพิมพ์นะครับ เราก็สามารถพิมพ์ เอ หนึ่ง ตามด้วยเครื่องหมายโคลอนนะครับ จุดสองจุดแบบนี้นะครับ เรียกว่าโคลอน แล้วก็ ดี สิบเอ็ด แล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายคำพูดเหมือนเดิมครับ ทุกอย่างที่อยู่ในส่วนประกอบเขาเรียกว่าพารามิเตอร์นะครับ พารามิเตอร์ตัวที่สองกับตัวที่หนึ่งเนี่ยจะต้องมีเครื่องหมายฟันหนูครอบเสมอนะครับ จากนั้นเราวงเล็บปิดแล้วกด enter ได้เลยครับ จากนั้นเนี่ยเราต้องการดึง error โอ้โห error เพราะอะไรครับ เพราะว่าครั้งแรกที่เราเรียกชีตไปเนี่ย ชีตตัวนี้ยังไม่ได้ทำการ access นะครับ วิธีการก็คือว่าเราจะต้องได้รับการ access มา ยกตัวอย่างเช่นชีตนี้เนี่ยเป็นชีตที่เพื่อนๆของเราเนี่ยทำเอาไว้ แล้วเราต้องการดึงข้อมูลมานะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนของเราเนี่ยไม่ได้มอบสิทธิ์ในการเข้าถึงชีตตัวนั้นให้เราเนี่ยไม่ได้แชร์ให้เราว่าอย่างนั้นเถอะ เราก็ไม่สามารถดึงได้นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราเป็นเจ้าของชีตด้วยกันทั้งคู่ เพียงแต่ครั้งแรกนะครับ เราจะต้องทำการ allow access ก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เราก็กดที่ปุ่มที่มัน error ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด allow access แค่นั้นเอง เห็นไหมครับ ข้อมูลมาแล้วนะครับ เรื่องที่สองนะครับ สรุปว่า import range เนี่ยมันดึงข้อมูลแบบ real time ดึง auto โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตอนนี้เนี่ยนักเรียนคนที่หนึ่งเนี่ยเรียนอยู่ห้องป หนึ่งทับหนึ่งใช่ไหมครับ กรณีที่เราไปอัปเดตข้อมูลในตาราง Student Database เนี่ยคำถามก็คือว่าในตาราง Import Data เนี่ยเขาจะอัปเดตตามหรือเปล่า วิธีการทดสอบนะครับ เราก็จะลองอัปเดตข้อมูลในนี้กันนะครับ คือเปลี่ยนเป็นห้องป สองทับหนึ่งนะครับ กด Enter เราลองไปดูอีกหน้าหนึ่งนะครับ ว่าจะเปลี่ยนตามไหม อ่า เปลี่ยนเรียบร้อยครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ไม่ได้ตัดต่อนะครับ เขาอัปเดตของเขาเองนะครับ โดยที่ช่วงเวลาในการอัปเดตเนี่ยเขาจะมี delay อยู่นิดนึงนะครับ ฉะนั้นก่อนใช้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตข้อมูลในตารางแรกไปแล้วนะครับ ให้ทิ้งช่วงสักแป๊บหนึ่งประมาณ ห้า นาที แล้วแล้วก็มาสังเกตในตาราง Import Range ใหม่นะครับ ว่าข้อมูลอัปเดตแล้วหรือยัง ข้อสามนะครับ ถ้าเกิดว่ามี row ใหม่ add ขึ้นมาเกิน range ที่เรากำหนดไปเนี่ย import range จะเป็นยังไงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้เรามีนักเรียน สิบ คนนะครับ แต่จู่ๆเนี่ยเรามีนักเรียนคนที่ สิบเอ็ด เข้ามานะครับ ชื่ออดัม สมิธนะครับ ชื่อเหมือนนักร้องเลยนะครับ เรียนห้องป หนึ่งทับหนึ่งนะครับ คำถามก็คือว่าเวลาเรา import data ไปเนี่ย import range ไปเนี่ย ข้อมูลจะไปด้วยหรือเปล่า คำตอบคือไม่ไปนะครับ เหตุผลที่ไม่ไปเนี่ยเพราะว่าใน range ที่เรากำหนดไว้เนี่ยเรากำหนดไว้ถึง row สิบเอ็ด เห็นไหมครับ ฉะนั้นวิธีแก้มี สอง วิธีนะครับ วิธีแรกคือให้เราเปลี่ยน row เนี่ยเป็น row สุดท้ายนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็น row ที่ สิบสอง เห็นไหมครับ คอลัมน์ D row ที่ สิบสอง อ่าเราก็จะเปลี่ยนเป็น D สิบสอง แล้วกด enter นะครับเขาจะโหลดอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ดึงข้อมูลมา เห็นไหมครับ ข้อมูลมาแล้ว กับอันที่สองนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยไม่ต้องมาเปลี่ยนสูตรทุกครั้งเวลาเราอัปเดต Data นะครับ เราสามารถดึงทุก row ได้โดยแค่กำหนดแค่คอลัมน์แค่นั้นเอง วิธีการนะครับ เวลาเราดึง sheet range มาเนี่ย จริงๆแล้วเราไม่ต้องเขียนเลข row ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราดึงมาทุก row เลยตั้งแต่คอลัมน์ A จนถึงคอลัมน์ D อ่ะ Sheet หนึ่งเครื่องหมายตกใจ A ถึง D นะครับ พอทำอย่างนี้แล้วเนี่ย ข้อมูลก็จะถูกดึงมาทุกบรรทัดนะครับ ไม่ว่าหลังจากนี้เราจะมีนักเรียนเพิ่มอีกกี่คนก็ตาม เขาก็จะมีข้อมูลถูกดึงมาอัตโนมัติเลย ยกตัวอย่างเช่น ผมใส่ชื่อใหม่นะครับ นักเรียนชื่อเอวาเกเลียนนะครับ อ่า ห้องหนึ่งทับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไปหน้านี้เห็นไหมครับ ข้อมูลก็อัปเดตแบบเรียลไทม์เลยนะครับ เขาจะอัปเดตทยอยเรื่อยๆ อย่างที่บอกครับเมื่อกี้มีการเด้งต่อหน้าเรานะครับ แปลว่ามันมีการอัปเดต delay สักนิดหนึ่งนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ถ้าเราดึงแค่บางคอลัมน์ได้ไหม คำตอบก็คือได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราไม่ต้องการ classroom เขา เราต้องการแค่ชื่อนามสกุล แล้วก็รหัสประจำตัวเขานะครับ เราก็แค่เลือก range ให้มันถูกครับ ตรงนี้เราจะมี range ตรงนี้เราจะมี range A B C ใช่ไหมครับ ขั้นตอนการดึงข้อมูลเนี่ย เราก็แค่เขียน A ถึง C แค่นั้นเอง คราวนี้ข้อมูลก็จะได้แค่ตาม range ที่เรากำหนดเรียบร้อยแล้วครับ หากเพื่อนๆมีไอเดียดีๆนะครับ หรือมีคำถามที่น่าสนใจ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอ แล้วเดี๋ยวซีจะทำคลิปมาตอบคำถามให้นะครับ ในคลิปต่อไปเราจะมาดูวิธีการดึงข้อมูลแบบเรียลไทม์จากบนเว็บไซต์ได้เลยอ่าโดยการใช้สูตร import เอช ที เอ็ม แอล นั่นเอง หากใครชอบหากใครถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ซีด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ